สวัสดีค่ะ ยายปาจ้า วันนี้ยายปาก็จะพามาทำตำบักแตงในวันหยุดจ้าตำบักแตงฝรั่งจ้ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาทำตำบักแตงด้วยกันจ้า ยายปาก็จะใส่กระเทียมลงไปเนาะค่ะ เกลือนิดหน่อย โขลกค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกแห้งลงไป พริกสดลงไปค่ะพี่น้อง แล้วก็โขลกค่ะ ยายปาก็จะใส่มะเขือเทศลงไปนิดหน่อย โขลกลงไปค่ะ ยายปาก็จะใส่มะนาวลงไปนะคะ บี้ค่ะ บี้นะคะบ่ต้องโขลกแล้วจะบี้เอาจ้ะ บี้เอาทั้งน้ำเขาออกเนาะ เสร็จแล้วขาดบ่ได้ก็คือนี่ค่ะน้ำปลาแดกพี่น้อง น้ำปลาร้าเนี่ยค่ะผงน้ำนัวๆเนี่ยจ้ะเขย่าเขย่าที่นอนก้นกันเนาะ ใส่ลงไปค่ะ คนๆนัวๆพี่น้องยายปาก็ใส่ไปสองช้อน ต่อมาก็ใส่ผงนัวลงเสร็จแล้วก็คนละค่ะยายปาบ่มีโคกใหญ่ยายปาก็ต้องทำแบบนี้เนาะนะคะ เติมเครื่องปรุงให้เรียบร้อยอุ้ยน้ำปลาร้าเข้มข้นพี่น้องเอ้ย ยายปาก็จะบีบมะนาวใส่ลงไปอีกเนาะ อืม จิตจาดจิตจาด เรียกคนจ้า ใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปก็ได้หรือน้ำตาลทรายลงไปก็ได้เด้อจ้า แต่ยายปาบ่กินหวานเนาะยายปาก็จะทำแบบนี้จ้ะ เสร็จแล้วก็ชิมดูค่ะ อืม แซ่บ แรกว่าเตรียมเนี่ยค่ะ ถ้วยใหญ่หรือกระมังก็สว่ากันไปเนาะใส่ตรงแตงลงไปค่ะพี่น้อง โกยแตงลงไปนะคะ อืม ใส่ลงไป ใส่บักเตดลงไปมะเขือเทศนะไม่ใช่บักเตดนะจ๊ะพี่น้อง กุ้งลงไปจ้า เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำปรุงเทลงไปค่ะ แล้วก็คนค่ะพี่น้อง อยู่บ้านอยู่เมืองนอกเมืองนาอยู่ไกลบ้านไกลเมืองบ่มีโคก อ่าตำส้มโคกใหญ่ๆมีโคกหินเล็กๆก็ยังดีนะพี่น้องเมื่อก่อนนี่ยายปาบ่มีโคกเด้ใส่ถุงบุ๊บบุ๊บบุ๊บพริกบุ๊บกระเทียมเอาเด้พี่น้องเนาะ นี่ก็ดีมีโคกหินหน่อยนึงเนาะได้เขาฮื้อมาละพี่น้องเนาะแล้วก็คนให้เข้ากันจ้า คนเข้ากันเรียบร้อยเราก็เทใส่ถาดใส่จานที่เราอันนี้เลยจ้า เทลงไปเทลงไป สีสันก็จะได้ประมาณนี้แหละจ้าพี่น้องเนาะนะคะตำส้มบักแตงฝรั่งจ้า เสร็จแล้วเราก็อยากกินเทสบะทั่วยายปาชอบกินบะทั่วยายปาก็เทใส่บะทั่วลงไปพี่น้องนี่บะทั่วดินจ้ะพี่น้อง มักน้อยใส่น้อยพี่น้อง ของแซ่บ ใส่ลงไปค่ะทั่วดิน เสร็จแล้วค่ะ ตำแตง เสร็จแล้วค่ะตำแตงยายปาจ้าพี่น้อง น่ากินบ่ค่ะ มาเด้อค่ะมากินด้วยกันค่ะตำบักแตง ตำบักแตงใส่กุ้งน้ำปลาร้าผงนัวแซ่บๆจ้า คลิปนี้ยายปาก็ต้องขอตัวลงแค่นี้ก่อนจะสวัสดีจ้า